หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่เนี่ยพอหลวงพ่อพัฒนาวัดตรงนี้เนี่ยนะครับนะพัฒนาจาก เสนาสนะเล็กๆมาก่อนเริ่มจากอะไรฮะที่มาที่นี่
ใช่ ก็เริ่มจากมาปรากฏอยู่เนี่ย
ปรากฏ
ปรากฏอยู่ในต้นลังนะ
อ่าฮะ
วันหน้าเขาถวายที่หาไร่
อ่าฮะ
น้อง พี่ลูกพี่น้องกับโยมพ่อ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นมรดกของปู่ย่าตายายทั้งนั้น
อ๋อ
ถวายให้
แล้วหลวงพ่อ
หลังมาก็เลยขอซื้อต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อหลวงพ่อสร้างอะไรเพิ่มขึ้นมาฮะ
ก็
หลังจากนั้น
หลังนั้นกระต๊อบกระแตกให้พระอยู่
อ๋อ
แต่ว่าห้องน้ำเป็นประเด็นหลัก
อ๋อฮะ
ห้องน้ำสำคัญกว่าอย่างอื่น
อ๋อฮะ
เอาสาร ชนะสถานนี่ที่อยู่อาศัยอะไรสำคัญนะ
อ่าฮะ
ชีวิตก็สำคัญทรัพย์สินก็สำคัญ
ครับ
โดยเครื่องอำนวยความสะดวกให้ชีวิตในทรัพย์สินมีอะไรเป็นประเด็น
อืม ครับ
กินก็สำคัญแต่อย่าลืมขี้สำคัญก่อน
ครับ อืมอ่าฮะ
นี่พูดตามหลักความเป็นจริงจะหยาบหรือไม่หยาบก็ช่างมันเถอะ
อ่าฮะ
เอากินกินที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับ
มองเห็นกันก็ได้ไม่อ่านขี้สำคัญกว่าคือสำคัญต้องมีประตูปิดเพราะอ่านเนี่ย
ครับ อืม ห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำมากที่สุดเลยวัดเนี่ย้
โอ ฮะฮะฮะ
สร้างวัด
ก็ ผมเห็นแล้วหลายวัดเนี่ยมาความสำคัญอยู่ที่ห้องน้ำเนี่ยนะแต่ว่าเขาไม่ได้มองถึงความสำคัญตรงนี้บางวัดไม่ได้มอง
ใช่ไปใส่กุญแจไว้ก็มีหลวงพ่อเคยไปเดือดต่อว่าบิดกุญแจทิ้งก็มีวัด
อ่าฮะ
สร้างมาทำไมวะ
อ๋อ
คนไปวัดไปวาเนี่ยเอาสถานอาคาร วิหารอะไรก็ตามสร้างใช้หรูหรา
ครับ
ตัวเลยแล้ว เป้าหมายมันอยู่ที่ไหน
อ่าฮะ
รู้ไม่รู้ก็อยู่เป็นสุขนี่คือประเด็นหลัก
อ๋อ ฮะฮะ
ถ้ามันปวดขี้ปวดเยี่ยวหาที่ไหนไม่ได้แล้วมันสุขไหมล่ะ
โอ้มันไม่สุขอะนะ
คนไปคนมาใช่มันแช่มชื่นใจไหมล่ะ
อ่าฮะ ครับ
ไปไหนมันสะดวกในขับถ่ายการพักผ่อนหลับนอนมันร่มเย็นรื่น
อ๋อ
ปิยวาจาการต้อนรับไม่ เพราะ คนเราก็ต้องยินดีหรือไม่ยินดีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วมันจะเป็นสุขไหมล่ะแช่มชื่นไหมล่ะ
อืม อืมฮะฮะ
คือให้ความเห็นความสำคัญ
ครับ
หนึ่งเป้าหมายที่ประเด็นใครเห็นหลักๆคือ ทุกเรื่องสำคัญหมด
อืม
สำคัญมากน้อยสำคัญก่อนคือจำเป็นหมดแต่จำเป็นก่อนหรือจำเป็นหลัง
ครับ ครับ
การใช้จ่ายเงินทองจำเป็นต้องใช้จ่ายทุกเรื่อง
ครับ อืม
แต่เราต้องดูประเด็นในสภาวะปัจจุบัน
ครับ
อันไหนจำเป็นก่อนจำเป็นหลังรีบเรื่องตัวนั้นก่อนต้องเช็ค
อืม ครับ
ที่เป็นหนี้พอเห็นนี่
อืมฮะฮะ
<laughs> ถ้าเจาะจงมาเอาเงินสร้างกุฏิสร้างโบสถ์เอาสร้างไป
ฮะ ฮะ
ถ้าเป็นในกฐิน
ครับ
อันนี้ไม่เอาด้วย
อืม
ปีหนึ่งวัดเราเนี่ยไม่เคยมีคนมาทอดพระป่าสมมา
อืม
แล้วปีหนึ่งมีกฐินครั้งเดียวจะมาเจาะจงเอาเงินกฐินสร้างกุฏิไอ้สร้างโบสถ์อย่างเดียวสร้างนั่น
ครับ
<laughs> อย่ามาเลยดีกว่า
ครับ
เพราะก่อนที่จะถึงกฐินนี่ไหนจะกินไหนจะขี้ไหนจะ พระเยียวยาอาหารเรื่องไฟความนวยสนุกมันมีหลากหลาย
อืม
บางทีไม่มีเงินก็สะสมนี่ไว้กว่ากฐินจะชักทีเดียว
ครับ
นำประกาศเจาะจงก็ให้เป็นเจ้าภาพเองเลยไม่ต้องเอามาเรื่องเงินกฐินเป็นกฐินสามัคคี ไม่จะ
อืมครับ
อันนี้นี่พูดประเด็นหลักๆให้ฟัง
ครับมา
มันต้องแยกแยะ
อืม
ความจำเป็นถ้ามองเห็นปัจจุบันนะ
ฮะฮะ
และที่ในธรรมะทุกเรื่องปฏิบัติธรรมก็ตามต้องเอาปัจจุบันได้
ครับ
คือเมื่อวานน่ะ
ฮะ
ที่ผ่านมาอดีตนะ
ครับ
นั่นเป็นแค่ทางผ่านเป็นครู คือศึกษาสัมผัสแหละ
ครับ
มันจะรู้จริงเช่นเราปวดหัวเป็นไข้เป็นโน่นเป็นนี่นี่คนอื่นก็รู้ว่าเราเป็นแต่คนที่เป็นรู้จักชัดเจนคือเราเอง
ครับ
มันเป็นสัมผัส
อืม
แล้วทุกเรื่องก็จบไป
ครับ
เอาคืนไม่ได้ทุกอย่างเป็นอนัตตา
อืมฮะ
เอาคืนไม่ได้
ครับ
ถ้ายังหยิบเอาสิ่งที่มันผิดมาทับถมทิ่มแทงอารมณ์เราอยู่ก็จะเศร้าหมองไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
แล้ว พรุ่งนี้ไม่มีสำหรับเรา
อืม
หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องของพระ
ครับ
เอ้า พระนั่นแหละคือ ศึกษาปฏิบัติตามธรรมชาติให้ปัจจุบันเป็นหลัก
ครับ ครับ
คือเรามีใครตามทันพรุ่งนี้ไหมจะพูดตลก
ครับ
ว่าพรุ่งนี้ฉันว่าพรุ่งนี้พอไปถึงเราคิดไปพรุ่งนี้มันไปก่อนเราแล้ว
ไปแล้ว
นั่นแหละคือไม่มีสำหรับเรา
ตามไม่ทันนะพรุ่งนี้
อันนี้เป็นสัจธรรมเถียงไม่ได้เลย
อ๋อฮะฮะ
เมื่อวานมันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วที่ผ่านในอดีตนะ
ครับ ครับฮะ
เป็นหน้าตาไม่มีสำหรับเราแล้วงั้นพระองคุลิมานมันสำเร็จหาร
ครับ อืม ครับครับ
ใช่ไหมนี่ต้องดูบทอันนี้โดยย่อ
ครับ ฮะหลวงพ่อภายในบริเวณวัดหลวงพ่อส่วนใหญ่สิ่งก่อสร้างเป็นศิลาแลงซะส่วนใหญ่
เอาอย่างนี้เราชาติเดียว
ฮะ
ที่เราทำลงไป มันต้องมองอนาคตด้วยเลย
อ๋อฮะ
ผลที่จะเกิดขึ้น
ครับ
เขาเรียกว่าให้ทานยาวไกล
อืม
คิดดูสิ
ครับ
เริ่มแต่ปลูกต้นไม้นี่
ครับ
เอา หลายคนปลูกไม้ในวัดทำไมกินผลเป็นเปรตมีวัดหนึ่งบอกว่าให้ เฮ้ย เป็นเปรตได้ยังไงนี่แหละให้ทานสมบูรณ์แล้วอยู่วันสมบูรณ์เอาปลูกต้นมะม่วงต้นหนึ่ง
อ๋อฮะ
พอปลูกปุ๊บเอาให้ทานไปพอมันโตขึ้นมาเป็นร่มเงานกหนูได้อาศัยก็ได้ให้ทาน
อ๋อ อ๋อ
คนมาอาศัยก็ได้ให้ทานพระมาฉันพระมาอาศัยก็ได้ถวายทานลมเพราะออกลูกออกผลน่ะ
อ่าฮะอ๋ออย่างนั้นหลวงพ่อที่เขาคิดกันมันก็ผิดอะสิที่บอกไปกินของวัดแล้วไกล
ไม่ผิดไม่ผิด เดี๋ยวจะเล่าประเด็นให้ฟัง
อ๋อฮะฮะ
การผิดการถูกมันถูกทุกด้านแต่ถูกของใครของมัน
อ๋อฮะ
ถูก ได้อย่างเสียอย่างในโลกไม่มีสมบูรณ์
อ่าฮะ
สมมติว่าพวกนี้นะ
ครับ
แล้วต้นไม้เนี่ยยังอยู่เรานอนดูหลับดูตีลังกาตายไปแล้วกี่ วันกี่เดือนกี่ปีเรายังให้ทานตราบใดมันออกผลนกบอกกินให้ทานคนกินให้ทานพระมาฉันก็ได้ถวายทาน
ครับ
คือเจตนา
อืม
ว่าปลูกนี่ให้ทาน
ครับ
ไม่ใช่เป็นของกูของกูอยู่ของวัด
ครับ
หวงอย่างนั้นแหละเพราะคนมาหยิบไม่ได้ขอเขาบอกว่าขโมยก็เป็นเปรตนั่นสร้างให้คนเป็นเปรตจริง
ครับ
นั่นก็ถูกของเขา
อ๋อ
แต่นี่หลวงพ่อไม่ได้เป็นอย่างนั้น ศิลาแลงนี่มันเป็นหินที่แข็งแกร่ง
ครับ
สามารถอยู่คู่กับพื้นที่พิภพแห่งดินพื้นนี้โลกใบนี้
ครับ ครับ
ดังนั้นในเมื่อเราจะสร้างอะไร บางทีสร้างหรูหรานี่ไม่กี่ปี ไม่กี่พันปีผุพังไปแล้วเสื่อมไปแล้ว
ครับ ฮะ
ที่เราถึงแม้เล็กน้อยก็ให้คงอยู่คู่โลกนี่นี่เจดีย์ที่เอาทำด้วยหินเนี่ยเอาเรื่องเจดีย์ก่อน
อ่ะ อ่าฮะ
ไม่มีเหล็กมีปูนเหล็กปูนมันจะหมดอายุ
อืม ครับ
กี่ร้อยปีพันปีตามกำหนดของมัน
อ๋อ
แต่หินศิลามาอยู่คู่โลกเนี่ยฉะนั้นเมื่อเราตัดหินศิลานี่ไม่เหมือนหินภูเขาเหมือนหินแก้วหินปูนนะ
อ่า
พวกนั้นมันจะเลื่อนต้องใช้สลักหินศิลาเป็นตีนตุ๊กแกเป็นสนิมเหล็ก
ครับ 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 อ่าฮะ
หินต่างดาวใช้ด้วยได้นี่
อืม
วินิจฉัยแล้วแต่ใครจะว่ายังไงช่างมัน
ครับ
เอามาซ้อนกันไม่เกินพันปีติดกันเลย
อืม
ไอ้ที่มันเคลื่อนบรมพุทโธเสียมเรียบอะไรพวกนั้น
อ่า
ไปดูแล้วเขาเอาปูนดินยาเสร็จแล้วมัน
เอาปูน
นั่นเดี๋ยวมันก็เคลื่อน
อ๋อเคลื่อนอ่า
แผ่นดินไหวเลยถ้าติดอันนี้ไม่เคลื่อน
อ่าฮะ
เลยเป้าหมายเลย เห็นชัดแล้วเลยทำโครงการที่ทำเจดีย์คู่โลกถึงไม่ใหญ่ไม่โต
อ่า
แต่อย่าลืมนะโลกนี้ยังอยู่พระพุทธเจ้าจะมาบรรลุเท่าไหร่ตรัสรู้เท่าไหร่พระปัจเจกเท่าไหร่
อ่า
ตราบใดที่ หินนี่ยังอยู่ก็ได้มาพบมาเห็นพระเจ้าหลายพระองค์มาตรัสรู้ก็ยังอยู่
ครับ
นะแปลว่า เราสร้างแม้แต่เหน็ดเหนื่อยบ้าง
อืม
ช้าบ้างแต่มันอยู่ในนาน
ครับ อ่าฮะ
กี่ชีวิตก็เหมือนทำอ่างน้ำ
อ๋อ อ่าฮะ
ที่ขุดอ่างน้ำนี่
ครับ
ไม่อยากให้โจมตีหน่วยงานหรอกนะ
ครับ
แต่อย่าลืมนะทุกเรื่องในแผ่นดินโลกใบนี้โดยธรรมชาติแล้วหนึ่งอุทกภัย
อืม
วาตภัยอัคคีภัยแผ่นดินไหวภูเขาเกิดสงครามโลกระบาดมันมีอยู่แล้วโลกหมุน
ครับครับ
ขยับเขยื้อน
ฮะ
บอกว่าเอาอยู่บนที่มันกักน้ำไว้ในภูเขา
อ่าฮะ
น้ำน่ะของเหลวย่อมมีอานุภาพทำลายล้างสูง
ครับ
ยิ่งของละเอียด
ครับ
เอาสมมติหยาบๆก็ได้
ฮะ
น้ำเป็นของเหลวใช่ไหม
ครับ
ตอนมันยังเป็นหิมะอยู่ภูเขาหิมาลัย
อืม
มันไม่ได้ทำลายภูเขา
ครับ
ถ้ามันละลายเป็นของเหลวมันจะเซาะ
อืม
เป็นร่องแม้แต่หินเนี่ยก่อนเป็นร่องน้ำ
ครับ ครับ
แล้วไฟอ่ะของนิ่มๆมันละเอียด
อืม
ไม้แข็งอันไหนมันเผาไหม้วอดวาย
อ๋อ
เนี่ยของละเอียดมันทำลายของแข็งได้
ครับ
ในเมื่อเป็นเช่นนั้น
อืม
เราก็ต้องนั่นสิ
อ่าฮะ
เอาหินเอาน้ำที่มาขุดอ่างนี่
ครับ
ตอนเขาก่อนผมหมดอายุพายุเข้าบ้างอะไรมันปนหมดอายุมันเล่ามาแตกแม้แต่เล่าหน่อยเดียวมันก็น้ำพลังอานุภาพทำลายสูงเหมาะเก็บกับเป็นเยอะพัดพาลงมา
ครับ
เดี๋ยวนี้ประโยชน์มหาศาล แต่วันนั้นแหละ ลูกหลานต่อไปมันจะโทษมหันพัดพาเอาปั่นช่องเรือนชานคน ตายแล้วมาตายผู้ยังไม่พอยังจบความแห้งแล้งก็จะเกิดขึ้น
อืม
เพราะน้ำไม่มีถ้าเราขุดลงไปที่ดินมันแข็งที่ทำอ่างน้ำ
ครับ
นี่มันจะเลี้ยงชีวิตคนไปมันรู้กี่ชั่วกับคนนี้อยู่คู่โลกนี้
อืมอ๋อ
คือทำของอยู่คู่โลกนี้นั่นเราประโยชน์
อ๋อแล้วหลวงพ่อทำยังไงอ่างน้ำเนี่ยเห็นว่าน้ำปกตินะผมไปดูที่อื่นเนี่ยน้ำจะขุ่นจะมัวแต่น้ำที่นี่เหมือนสระมรกตเลย
เรากันโดยธรรมชาติแต่ว่าโดยโควิด
เขียวเลย อ่าฮะ อ่าฮะ
คือหน้าฝนพอตกมาใช่ไหมน้ำก็เจิงนอง
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
มันตกมาใหม่น้ำก็จะขุ่นไหลไป
ครับ
พอมันน้ำฝนหยุดมันจะ ไม่สะสางเอาขี้ขยะดินลงไปน้ำก็จะไหลตาม
อ่าฮะ
ที่ธรรมชาติของมันนะ
อ่าฮะ
ช่วงนั้นเราเจาะเป็นรูบาดาลไว้
อ่า
เราเปิดให้น้ำลงไปเก็บเป็นธนาคารใต้ดิน
อ๋อ
น้ำที่มันดันขึ้นมาใหม่นี่
อ่าฮะ
อาทีนั้นน่ะ
อ่าฮะ
ระดับน้ำบาดาลนั่นน่ะ
ครับ
ที่จริงเก็บน้ำฝนไม่ใช่เต็มสระ
อ๋อ
เพราะมันขึ้นลงได้ระดับเดียวกันอีนี่เป็นพื้นที่แห้งแล้งที่สุดเอาเริ่มทีไหม
โอ้ อ่าฮะ
มาอยู่นี่เจาะน้ำบาดาลเองโยกแต่ละวันก็จะได้น้ำอาบน้ำแห้งแล้งหมดทั้งหมู่บ้านเนี่ยหน้าแล้งชาวบ้านทั้งเมืองมีน้ำไม่
โอ้ อ่าฮะ
ขังขุดบ่อก็ลึก
ครับ
น้ำบาดาลก็ไม่ค่อยออก ก็มาเห็น